กลายเป็นช็อตเดือดกลางไลฟ์ที่ทำเอาคนดูสะดุ้งกันทั้งไทม์ไลน์ เมื่อธัญญ่าธัญญาเรศ หลุดพูดถึงสาวใหม่ของเป๊กสัณณ์ชัยแบบตรงๆ ระหว่างการไลฟ์ขายของที่มีทั้งซินดี้ นานา และแอนอลิชา ร่วมไลฟ์อยู่ด้วย บรรยากาศช่วงแรกยังคงสนุกสนาน เหมือนทุกครั้งที่ธัญญ่าเป๊กขายของคู่กัน แต่จู่ๆเป๊กก็เดินเข้ามาร่วมในไลฟ์ ซึ่งปกติจะเป็นโมเมนต์ชวนฮา แต่ครั้งนี้กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคน อึ้งไปพร้อมกัน ทันทีที่เห็นเป๊กเดินเข้ามา ธัญญ่าก็หันไปพูดด้วยเสียงจริงจัง แบบไม่เก็บอารมณ์ว่า มาบูลลี่ลูกครึ่งทำไม เพราะมีเด็กไง เด็กใต้ใช่ไหม ต้องให้ประจานในไลฟ์เลยไหม คำพูดนั้นทำเอาทั้งทีมพิธีกร เพื่อนดารา และคนดูนับหมื่น ช็อกคาจอ เพราะน้ำเสียงของธัญญ่านั้นชัดเจนว่า ไม่ใช่การเล่นมุก ไม่ใช่การแกล้ง แต่เป็นอารมณ์จริง บรรยากาศในไลฟ์ถึงกับตึงขึ้นทันที ทุกคนที่อยู่หน้างานต้องช่วยกันเปลี่ยนเรื่อง ปรับอารมณ์ คลี่คลายสถานการณ์แบบเร่งด่วน ขณะที่ชาวเน็ตที่ดูไลฟ์สดกันอยู่ ก็ต่างคอมเมนต์รัวๆว่า เดือดมาก พูดจริงใช่ไหม ช็อตนี้ไม่ acting แล้วนะ แม้จะยังไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่าย แต่ช็อตเด็ดกลางไลฟ์ครั้งนี้ก็ถูกพูดถึงอย่างหนัก และกลายเป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนกำลังจับตาว่า เกิดอะไรขึ้นจริงกันแน่ ระหว่างธัญญ่าและเป๊กสัณณ์ชัย